สวัสดีครับวันนี้ร้านไพวันจะมานำเสนอจักรห่อข้อศอกยีนเป็นยี่ห้อ JUKI นะครับเน้นนะครับตัวนี้เป็นยี่ห้อ JUKI เป็นหัวขาวระบบดูดน้ำมันครับผมตัวนี้เป็น6เข็ม เป็น6เข็ม เป็น3เข็มได้6หลอดนี่นะครับได้บนได้ล่าง ข้างล่างเป็นได้ลูกโซ่นี่นะครับ ข้างล่างเป็นได้ลูกโซ่แล้วก็จะมีลูกกลิ้ง ดึงข้างหลังเพื่อจะให้งานตัวนี้ออกมาเรียบ ตัวนี้เป็นมอเตอร์ประหยัดไฟนะครับผม เป็นมอเตอร์ประหยัดไฟสามารถ speed ช้าเร็วได้ก็คือเป็นของ JUKI เลยเป็น กล่องของเขารหัสเขาคือ SC-500 นะครับผม ตัวนี้เป็นกำหนดเข็มขึ้นเข็มปักได้ด้วยนะครับ เวลาหยุดเข็มมันจะปักทุกครั้งเวลาเราจะเอางานออกเราก็กดเท้าลงข้างหลัง ครับผมตัวนี้เป็นห่อ พวกเป็นจักรห่อนะครับเป็นห่อยีนมันจะมีซองแต่ตัวนี้ผม ไม่ตัวนี้ยังไม่ได้ทำใส่เครื่องห่อ นี่ครับเดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับ จะเป็นลูกโซ่เห็นไหมครับเหยียบสามารถเหยียบออกแล้วก็จะมีลูกกลิ้งมันจะดึงไปข้างหลัง จะลองให้ดูนะครับ เสียงนิ่มนะครับเราสามารถช้าเร็วได้ที่ตรงหน้ากล่องได้เลยเห็นไหมครับ ได้บน ข้างล่างจะเป็นลูกโซ่อย่างนี้ ครับผมสามารถเราก็จะใช้เป็น2เข็มก็ได้3เข็มก็ได้เลือกเอาได้3เข็มนี้เราจะ2เข็มคู่เล็กอย่างนี้ก็ได้2เข็มคู่ใหญ่อย่างนี้ก็ได้แล้วแต่ลูกค้าที่จะไปใช้เลยครับตัวนี้มันทำได้ทั้งยีนทั้งพวกผ้าธรรมดาก็ได้นะครับผ้าเชิ้ตผ้าวอร์มผ้าผ้าที่เป็นผ้าอะไรอ่ะเขาเรียกผ้าแบบ ได้ทำได้